ของคนมีฝันคนใหม่ที่ชีวิตต้องพบเจอแต่การสูญเสีย
ฝัน
เพิ่ม
รู้จักเพิ่ม
เพิ่มมีป้ายชื่อเพิ่ม
อ๋อ เพิ่มเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
จังหวัดกาฬสินธุ์ฝันของเพิ่มคืออะไรครับ
ครับ อยากได้ รถพ่วงข้างเล็กๆครับไปขายของคือขายลาบก้อยส้มตำครับ
อยากได้
น่าจะมาแข่งกับพี่
อะไรเล่า
เพิ่มสู้เขาสู้เขา
ยังไม่ได้จะแข่งอะไร เวลาเราจะเชิญนักร้องนำโชคเราต้องดูนะว่าเขาสติสัมปชัญญะ สมประกอบ
เขาบอกว่าเขาดูแล้ว
โอเค
ยัง
อายุเท่าไหร่แล้วนะ
60ได้เบี้ยแล้วตรงนี้เราไม่ใช้เลยนะเราเก็บเอาไว้ ทำ
ทำศพนะ
ใช่เพราะเดี๋ยวเราตัวคนเดียวไงเราไม่มีใครทำให้เราหรอกนอกจากเราจะเก็บเงินแล้วก็ทำศพเราเอง
เอาก่อนที่จะไปสงสารนักร้องนำโชคนะฮะเรามาคุยเรื่องของคนมีฝันกันก่อน เพิ่มเป็นคนกาฬสินธุ์ฝันก็คืออยากได้รถพ่วงข้าง
ครับผม รถพ่วงข้างครับ
ขับไปขายก้อย
ส้มตำลาบก้อยจะได้พา ยาย
อ๋อเขามีคุณยายตอน
ไปด้วยครับ
พี่ก็มีคุณยาย
นี้ ฮะ
พูดอย่างนี้มันตลก
รู้แล้วว่าทุกคนก็มีคุณยายลองฟังเรื่องของคุณยายเขาเนี่ยพาคุณยายอะ
ไปขายลาบก้อย
ไปขายของไม่ได้ไปกินไปขาย
ลาบก้อย
ฟังเฉยๆ เสร็จแล้วก็จะเหมือนจะพาคุณยายไปขายของด้วย
ครับ ครับผม
หารายได้
ครับ
ตอนนี้ที่บ้านอยู่กี่คน
ตอนนี้เหลือผมกับคุณยาย2 คนเมื่อก่อนมีครอบครัวทั้งหมดมีอยู่7 คนครับ
มีอยู่7คนแล้วที่เหลืออีก
ครับ ก็
5คนไปไหน
ตาเสียชีวิตน้าเสียชีวิตแล้วก็น้าอีกคนเสียชีวิตล่าสุดก็คือพ่อเสียชีวิต
เฮ้ย
การเสียชีวิตของคน4คน
ครับ
ในเวลาอันไล่เลี่ยกันห่างกันเป็นรายเดือน
ครับ
เริ่มที่คุณตาก่อน
ตาก่อนครับ
หลังจากนั้นกี่เดือนมาเป็นคุณน้า
ประมาณ2 เดือนกว่าๆ
2 เดือนกว่าๆเป็นคุณน้า
ครับแล้วก็เป็นคุณน้า
เสียชีวิตด้วยโรค
โรคปอดครับ
คุณน้าคนที่2
เสียชีวิตด้วยโรคไตครับ
สุดท้ายมาคุณพ่อของเขา
ครับ 3 เดือนที่แล้วนะ
3 เดือนที่แล้วแสดงว่าระยะเวลาเนี่ยไม่กี่เดือนเองไม่เกิน1
ครับ
ปีเสียชีวิต4คน พอเสียชีวิตเสร็จแล้ว เพิ่มทำไงเพิ่มต้องกลับมาอยู่ดูแล
แต่ก่อนทำงานอยู่ต่างจังหวัดกับคุณแม่ครับ
เมื่อก่อนเพิ่มทำงานที่กรุงเทพ
ครับผม
ตอนนี้คุณแม่มาทำงานกรุงเทพคนเดียว
ตอนนี้ก็คุณแม่อยู่กรุงเทพคนเดียวครับ
คุณแม่ทำอะไร
ขายตอนนี้ขายผัก
เมื่อก่อนเพิ่ม เพิ่มกับแม่
ครับ
มีรถเข็นขายส้มตำน้ำตกลาบอะไรอย่างนี้แหละ
มีรถเข็นครับ ขายส้มตำ ครับครับผม
ขายอยู่เสร็จแล้วก็ได้รายได้พอสมควร
ครับ
ทีนี้พอแม่ได้งานโรงงานก็ไปทำงาน ก็รถเข็นไม่ขายแล้วขายให้เพื่อน
ขายต่อให้เพื่อนครับ
ขายต่อให้เพื่อนพอได้ทำงานได้สักกี่เดือน
2 เดือนครับ
2 เดือนเกิดอะไรขึ้น
โควิดครับ
โควิดมาปึ้งโรงงานปิดตัวแม่ตกงานทุกวันนี้เช่ารถเข็นคันเดิมที่ขาย
ครับคันเดิมของตัวเองครับ
เช่าขายของไปเรื่อยๆ
ครับครับผม
แม่ได้เงินวันเท่าไหร่ก็ขายผักเหรอขาย
บางวันก็ 100 200 ครับ
วันนี้มาขายผักเอาผักเผือกอะไรมาขาย
ครับ
แต่ก็ต้องทำ
ต้องทำครับ
แล้วแม่ก็ส่งเงินกลับไปให้คุณยาย
ใช่ครับ
กี่พัน
ก็บางเดือนก็3,000 4,000อย่างเงี้ยครับ
นี่เก่งนะ สุดท้ายเพิ่มก็อยู่ที่นู่นเพื่อดูแลคุณยาย
ครับก็เลยกลับมาจากกรุงเทพกลับไปอยู่กาฬสินธุ์ครับครับผม
ก็เลยต้องกลับไปอยู่แบบถาวรเลย แล้วทำอาชีพอะไร
รับงานร้องเพลงนะครับไปรับจ้างพวกขุดมันสำปะหลังตามหมู่บ้านที่เขาเห็นว่าเรากลับมาบ้านแล้วนะแล้วเขาก็สงสารด้วยว่ายายเราอยู่คนเดียวเราอยู่กับยายอย่างเงี้ยครับเพื่อนบ้านก็จะพยายามหยิบยื่นให้อันไหนที่ทำได้ครับ
แล้วเราก็ได้งานรับจ้างรายวันทั่วไปแต่
ครับ
วันนี้เขาต้องอาศัยความสามารถที่เขามีก็คือการร้องเพลงเพื่อที่เขาจะต้องการเป็นแชมป์ เพราะว่าหนี้สินที่มีอยู่ในที่นา3 ไร่
ครับ
เขาเอาที่นานี้ไปทำอะไร
ไปจำนองนะครับใช้จ่ายระหว่างที่ครอบครัวเสียชีวิตอย่างเงี้ยครับ
เพราะว่าถ้าคนหนึ่งมันยังพอ เข้าใจได้ทีนี้มัน4 คนแล้วจะไม่จัดงานมันก็ลำบากหรือว่าไม่จัดเลยนะแบบไม่มีงานอะไรเลยสุดท้ายก็ใช้เป็นหลักหมื่นอยู่ดี
ถูก
ทุกวันนี้เป็นหนี้อยู่กี่บาทเพิ่ม
ก็แสนขึ้นนะครับแสนกว่าขึ้น
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะหาเงินมาได้มันปิดบัญชีหนี้ไปได้มันก็จะโล่งหน่อย
ครับ ครับผม
นะเรียนไม่ได้เรียนชั้นต่ำๆนะเพิ่มเป็นจบปริญญาตรี
จบปริญญาตรีครับ
เป็นคุณครูด้วย
ครูสอนดนตรีครับ
ออกจากครูเพราะอะไร
คือพ่อป่วยเนี่ยครับ
ก็เลยต้องกลับไป
ครับเพราะว่าเป็นลูกชายคนเดียว คือเลือกไม่ได้คือถ้าเลือกงานก็ไม่มีพ่อ ถ้าเลือกพ่อก็ไม่มีงานคือเอาพ่อหรือว่าเอาครอบครัวก่อนงานก็
ก็ค่อยว่ากัน
ค่อยว่ากันใหม่ครับครับ
จริงๆผมว่าเพิ่มก็คิดในเชิงกตัญญูก็คือถูกนะแต่ระหว่างนั้นโอเคเราก็ไปหางานเอาที่
ครับ
กาฬสินธุ์นั่นแหละ
ครับผม
นะครับก็ช่วยกันนะวันนี้เพิ่มจะต้องร้องเพลงนะครับเพลงที่เพิ่มจะร้องคือเพลง
ของมั่นเป็นของขวัญครับ
ของมั่นเป็นของขวัญนะครับเพราะนะเพลงนี้นะ
เพราะมากค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วของมั่นเป็นของขวัญครับ
ไมค์หมดหนี้นักร้องนำโชคกลับมาอยู่กับการทำความฝัน อยากได้รถพ่วงข้างเพื่อไปขายของของคุณเพิ่ม ซึ่งเขาอยากทำความฝันให้สำเร็จ เพราะชีวิตของเขาต้องพบเจอแต่การสูญเสียมาโดยตลอด
ที่บ้าน